เป็นยังคือเรา
จะแล้วนะ อย่าเราคิด
ยาง น้ำลายน้ำ
จับแจ้บ่
แก้วก็เปิ้นปลายแหละ สุกแล้ว
หมอต้มปลาคนละแห้งนะทุกคนเลยแม่นสุกหรือต้มปลานี่ อ่ะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมสบายดีตอนเช้าๆนะมื้อนี้กะเออมื้อนี้นี่โอ้ตื่นมายามเช้าๆก็อากาศก็ พอดีทุกคนเลยสิเย็นๆแล้วก็ บ่ได้หนาวบ่ได้ร้อน อืมตื่นมาตอนเช้าๆเนี่ยเราก็สิได้ไปหาเลาะ ลัดเสาทุกคนเลยหายิงนกยิงกระเหาะคือเก่ามื้อนี้แบ่งเป็นสองทีมสามทีมทีมยิงเขาก็นึ่งข้าวทาแล้วก็ ทีมชายเขาบ่พงก็ไปได้ไปยามเบ็ดแล้วก็ยามมอง ส่วนเฮาก็ไปหายาม ไปหาลัดเสา ยิงนกแน่ ไปเลาะไปเลยบัดนี้ อากาศก็สีครึ้มๆทุกคนเลยโอ้ คือฝนสิตกนี่แหละแต่บ่ตกดอกตามเบิ่งนะ โอ้มื้อนี้ถือว่ามืดฝนทุกคนเลยโอ้ โอ้ตัว ไปบ่รอด ฝนสิมาเลยโอ้ คือสิตกแห้งฝนนี่ มือดุกอุกมาเลย มื้อนี้นี่ถือว่าบ่หมานทุกคนเลย มือเลาะเบิ่งทีมงานก่อน คือสิหมานอยู่ดอกเขานะใส่เบ็ดใส่มองเด้ เอาไปหาลัดเสาก็บ่ได้หยัง เอาสิเลาะมือหาทีมงานก่อนบัดนี้ ได้เลาะมาฮอดบอลแล้วทุกคนเลย จะไปทางเรือมดทีมงานเรา อืม ปลาเบ็ดได้หลายเนาะปลามองเนี่ยวันนี้นะ
เพราะว่าไม่ได้เชื่อมองเชื่อแต่เบกกับการ
อืมการเนี่ย โอ้ได้หลายเลยทุกคนเลยนี่ เขาคือชีวิตดูไม้ทุกคนเลยมานี่ หน่อไม้ก็หน่อไม้ไหลแล้วโอ้คักได้ต้มปลาแล้วก็ป่นหน่อไม้มื้อนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาพาเดียวมื้อนะมื้อนี้นะ ถ้าทีมงานเฮามาก็ยังบ่พงบ่ปั่นเพิ่นก็มาละ ถือว่าบ่ได้เพิ่นเพิ่นก็
ต้มหน่อไม้และแซ่บ
ต้มหน่อไม้จำแจ่วปลาดุกมื้อนี้ ถ้าเขาบ่พงมาบ่าวผมมามาแล้วก็พาเดียวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าว กลับบ้านเลยได้มื้อนี้ เฮาท่าเขาเมื่อท่าแล้วทุกคนเลยเฮาสิได้เลาะไปหาหน่อไม้ เลาะไปหาหน่อไม้ไหลก่อนเธอมือได้ฝะเขาอยู่บ้านนะ ถ้าเขาพงมา ไปเลาะเบิ่งมันสิมีบ่นะทุกคนเลย อยู่บ่อนเฮามันสิเห็นอยู่ประมาณ สองสามหน่อนี่แหละ เห็ดสีนทุกคนเอ้ยนี่ หลายขนาดเลย โอ้ จุดชุดผู้เอาไหมนี่นะ เอาสิเอาก่อน หาหน่อไม้ก็บ่มีทุกคนเลย เฮาก็ยังได้เฮ็ดซีน เฮาสิเลาะมือบ่นี่เขาพงมาล่ะ ทีมงานเฮา มาเมื่อละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยบัดนี้ ไปล้างอยู่โห้ยโหแป้ง
ล้าง
ใส่อยู่โห้ยพวกก็ใช้ไป
ปลาทุกจกเงาก็ได้
ปลาที่โท่งละนั่นนะ
หมูถามพระเจ้าพระเจ้าบอกมาไปที่โชคมาถาม
อืม
เป็นน้ำจืดลง เละอยู่
ตัวเริ่มหนาวเฮ็ดปลาแดะบ่
อืม ไอเละอยู่
อืม
อุ๊ยมันละ
หนาวหลายกว่า
อันนี้ให้ไปได้
คืนนี้บ่
ให้ไปได้มาไปห้องน้อยอย่างนี้
ไปได้บ่อยนะ
เอาน้ำ จบกับปุ๊ซื้อหัวกระเทมไม่ได้ให้มันแก้ข้าว
นี่ก็
นี่จะเสียไปครับ
อืม แย่ อืมสะบอนปิ้งปลา ตีปลา น้อย อืมหมอดไป
โอ้ย คิดมาท่าน คือสีจางแล้วนะ เนี่ยเราคิด
ยาง น้อยลายทั้งนั้น
จับแจ้บ่
เป็นแก้วก็เปิ้นปลายแหละ สุกแล้ว
หมอต้มปลาคนละแห้งเลยทุกคนเลยแม่นสุกหรือต้มปลาดิ
ก็จะเปื่อย เปื่อยคัก โอ้ยกลางก็จนเปื่อย
จิ้มมานี่ไหม
อืม
จิ้มแบบปากกามาทางนี้
อ่ะได้
มันได้ปลานี่ก็
อืมที่ผมไม่ได้
เออมะนาวเนาะ
ส้มมีพ่อ เติมมะนาว ดีกว่าดีกูฉันพอไปบีบ
ง่ายเติบที่เติบ
จะไม่เต็มถ้วยเลย
แล้วป่นปลากันทุกคนเลยต้มหน่อไม้กับต้มไว้แต่เช้านี่นะมาทุกคนกินข้าวเช้ามันเดียวมานี่ ถ้าว่ากินข้าวกินน้ำแล้วเขาสิได้พาเดี๋ยวมือมานี่นะ นี่มื้อนี้เราสิมากินอยู่แคมป์ห้วยทุกคนเลย บรรยากาศสดๆน้ำไหล แล้วก็อากาศเย็นๆ แต่ตาแดดดอกสีขาวกะ
มองล้างมือพี่สมบา
เออ
โอ้ยโทรศัพท์
นี่ ได้บรรยากาศได้ทุกคนเลย
ต้นนัดแล้วก็แป้งต้นนะ
วิวก็ดี
เออถึงนะ แต่เดี๋ยวมันขึ้นมาเป็นน้ำคือ
มีมีโลกผมจังบ่
มันไม่ใส่กันเลย เราจะไม่ได้ขึ้นคือขึ้น ไม่ขึ้น
อืม มันเป็นออก มันเป็นแค่เจ๊เลย
อืม อืม
แนะนำเลยกวาดไปเลย
เดี๋ยวไปเลย
อืม
ละไม่ได้ไหม
ก็
ก็จะเป็นมา
ยังไรย้อนโห้ยละ ตัวพี่
จ้างมือกล้องใหม่ก็เรียก
อืมก็ไปก็
โอเคทุกคนเลยหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็เราจะได้เก็บเครื่องเก็บของวันนี้นะเก็บเครื่องเก็บของแล้วกลับบ้าน เครื่องของก็ท่านเก็บอยู่นะทีมงานเรากินข้าวอยู่พูนโหยพูนละทุกคนเลย
ตัวเจ้าเฮาลำก่อนนะ อืม
เคาะแม่น้ำนั่นนะ ได้มือนึงเลย
บ้านนี้เอ็นลูกมาดูแล้วเราไม่ล้าง
เอาลงพี่ก่อนเพื่อมันเป็นก่อนอันนี้นะ
ไม่ใช่เดียวพอ
อ่าโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้เก็บเครื่องเก็บของแล้วก็เราก็สิได้ เดินทางกลับบ้านนะมื้อนี้นะเออถือว่ามื้อนี้นี่ไปหากินก็ถือว่าบ่มานทุกคนเลยไปหาลัดเสาก็ถือว่าบ่ได้หยังมากับทีมงานเฮาไปใส่เบ็ดคืนนี้กับเกาพง บ่ผมมาไปใส่เบ็ดก็ได้กินปลาเบ็ดเขาแหละต้มปลาเบ็ด นี่ก็กินกับหน่อไม้ เออถือว่าสุดยอดอยู่ได้ทุกคนเลยต้มกับต้มหน่อไม้ไหลนะเอออ่ะตอนนี้เฮาก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็คลิปเฮาก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดียวไม่ขอบใจผู้ติดตามและรับชมโอกาสหน้าพอเดียวไม่ทุกคนเลยขึ้นป่า